แล้วล่ะว่าซั่นเพิ่นสิไปสู้โลดดอก แล้วแต่เพิ่นสิไปจัดเอา อ้าวสองออกมาแล้วบ่
ตัวบักงาม
สอง สองออกมาแล้ว
สองมา
สองขึ้นมาแล้วสอง
หนึ่งตัว
สองกำลังมาแล้ว อันนี้ก็สิถ่ายวิดีโอตามที่จริงอันนี้ก็ไล่นำกันได้
จะแม่นงามคักบายสีก็ได้ สีบ่ตกเลยแต่ปีกายนี่ดิเนาะแม่เนาะ
เออ
สีบ่ตกเลย
เอาอันร้านที่เฮาอันไปบางหันกับบายสีน้อยก็มีได้ล่ะเป็นคู่คู่เท่าไหร่บุนี่
มันบ่คือจังอันใหญ่ของเฮาเฮ็ดเอง
บ่หมายถึงว่าจะเอาไปไว้หน้านั่นแหม
โอ้ มันบ่ทันได้เห็นเอาคือกลมๆเนาะบัดนี้พี่น้อง
มันหยังบัดนี้
บ่แม่นศูนย์บ่ศูนย์คือเก้าโอ้ว่าเป็นศูนย์นั่นล่ะเบิ่งทรงไปนอนคืนแรกฝันอยู่ฝันว่า
มันว่าจั่งใด
ฝันว่ามีลูกสี่คนผู้หญิงสามผู้ชายหนึ่ง
อืม
คืนแรกนะคืนแรกแล้วก็ฝันว่าศูนย์พร้อมก็ได้จักสิตีจั่งใดก็สิตีใส่341กับ340ไปสั่นบ่จังตีมันเถาะแต่อั่นคืนที่สองมาฝันว่าอั่นน้องเบลเบลพารวยนั่นน่ะมันไปปลูกบ้านใส่อันใส่ต้นตะเคียนปลูกบ้านใส่ต้นตะเคียนบัดที่นี่อั่นพากันขึ้นไปบัดนี้สิตกบัดนี้เลยอั่นปลิวลงมาพันหับกันไว้ดึงกันไว้เว้าว่าจั่งใดซั่นเดะกำลังว่าอยู่มื้อแลงนี่ล่ะสิจุดธูปอยู่หั่นขอเพิ่นให้เพิ่นให้ชัดๆมื้ออื่นจั่งสิสรุปผลให้
เอ้าว่าแม่นศูนย์บ่นั่น
ศูนย์ศูนย์
เอ้าศูนย์อยู่ในกลาง
ศูนย์สอง
ทุกอย่างเป็นเพียงแนวทางนะคะ
02 02
พิจารณาเอาเด้อโปรดพิจารณา
ว่า
อันนี้บ่ได้มาทางพารวย แต่ว่ามาขอพรเพิ่นซื่อๆว่ามีภูเขา แต่ว่าผู้ออกภูเขาอยู่ แต่ว่าขันปิดลงก็100 200บ่ขาดดอก
เขาเจ้าเบิ่งอยู่ทางนอกเขาเจ้าเบิ่งอยู่ทางนอก
เบิ่งอยู่ทางนอก250 280 200 180อันนี้บ่ขาดดอกคันเฮาปิดลง แต่ว่าก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเอาเด้ออันนี้บ่แม่นสายพารวย อันนี้มา
โอ้ฝ่าห้อง
ขอพรเพิ่นซื่อๆก็เลยขอของแถม
พุ่นน่ะข้างในเพิ่นเขียนไว้รวยรวยพุ่นเด้ล่ะบ่แม่นบ่
ศูนย์ตัวน่ะ
ศูนย์
เอ้า20หยังน้อบาดนี้ 20ยังล่ะบัดนี้
ตัดเอาเด้อพี่น้องเอ้ย รอตัวที่สาม 20 มาแล้ว แต่เก่าปู่ลาวปังคักแท้เด้อ บ่ว่าแต่เก่าละ ออกพรรษาแล้ว ห่าเที่ยลาวให้เนาะแม่เนาะ ออกพรรษาแล้วคิดว่า
ให้แล้วเด้ล่ะ บางหัน 15 ได้นำเพิ่นอยู่ปนหนึ่ง
บ่ เอาก็ยังไคอยู่
พอดีบ่ได้อันนี้ปานใด ก็เลยว่ากฐินแต่เก่าเคยออก เลขตัวนี้เคยเห็นลอยอยู่ฟ้า ก็มาฝันเห็นอ้าย
เอายอดกฐินเพิ่นได้เท่าใด
ยอดกฐินก็ เอาเด้อ สอง โอ้ย ลงท้ายด้วย 303,000 3 เบิด แล้วก็มาลงท้ายด้วย 25 เนาะ
ห้วย บ้านเลขที่ปู่ตัวนี้
333,325 บาท ยอดกฐินเนาะ 333,325 บาท ถ้าจำบ่ผิดเคยลงเฟซอยู่ 33333 แล้วก็ลงท้ายด้วย 25
แต่ว่าห้ามาแฮงเด้งวดนี้
หกตัวนั้น โค้งมาแล้วน่ะ
บ่ หมายถึงว่าเลขประจำวันนะ
บ่แม่น 206 บ่เนาะบาดนี้
ตีได้สองแบบคือ 902 กับ 206
เดี๋ยวก่อน กำลังโค้งแล้ว
แม่น ปันยังหกนั่นล่ะนะ
คัก มามันเลขหกแล้วลักษณะนี้
มักกะเอาเด้อพี่น้อง ขัดกะเลื่อนผ่าน
มักกะจัด ขัดกะผ่านติ
รอเบิ่งว่าสิได้ครบสามตัวบ่
เดี๋ยวจะยกไปส่องใส่
ปู่ดอนประเสริฐ 10 บ้านซา ห้าบ้านลือ
ประเสริฐ อันนี้นี่บ่ มื้อนั้นไอ้แก้มหามื้อติดต่อแฟนบ่ได้อยู่ประเทศเกาหลี มื้อที่ห้าอดบ่ได้มาบนปู่ ขี่รถไปยังบ่ทันฮอดเฮือนเขาควักเอิ้น จอด มานี่ มานี่ ว่าซั่น เว้ากันปั๊บ เขาโทรมาปั๊บ ติดต่อมาแล้วว่าซั่น แฟนเจ้าว่าซั่น หามื้อเด้นี่ มาหาเพิ่นมื้อที่ห้า แล้วก็โทรมานำทันทีเลย เป็นจั่งซั้น โอ้ย ก็สิเลขหกอีหลีนี่แหละ
หกเนี่ย
206
206 แล้วก็ 902 เด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าหกกับเก้าเป็นตัวเดียวกันเนาะค่ะเนาะ ปีนได้ ถ้าไปตัดเลนก็ 2992 0990 2662
หกเก้าก็ได้เนาะ
จ้ะ เก้าก็ได้ เป็นเก้าก็ได้
902 หรือ 206 ก็ได้ หมุนเอา
หมุนเอา ภายในนี่ล่ะ
หกกับเก้าตัวเดียวกัน
แต่ที่แน่ๆ ก็ต้องนับขึ้นล่ะ 902 หรือว่า 602 ที่แน่ๆ
มื้อนี้มีอัน เพื่อนบ้านบ่นี่ มีเห็นบ่
มี ฮานอย เพื่อนบ้าน มีกับข้าวรายวัน กับข้าวรายวัน ออกดูแท้เด้ล่ะ 02 นี่ ยอดกฐินทางวัด 325 จ้ะ
300,000 ไล่ไปโลด สามทุกตัว ไปลงท้ายด้วย 25
อันเดียว 325
3333 ก็ไปลง 25 สุดท้าย ถ้าจับบ่
แต่เก่ายอดกฐินก็แตกดูแม่นบ่แม่ แตก
ก็ลองเบิ่งเนาะ ว่าสิเอาอยู่ได้มื้อนั้นจักใบก็บ่ได้จับซะเนาะ 325 เนาะ
325 เนาะค่ะ ตรงกับบ้านเลขที่ปู่เลย บ้านเลขที่ปู่ก็ 2537 ให้ 73
เพิ่นสร้างบ่
73 นี่เด้
บ้านเลขที่เพิ่นบ่หรือเพิ่นสร้าง
บ้านเลขที่เพิ่นนี่ล่ะ
บ่ เอาซั่นเดี๋ยวไปส่องบ้านเลขที่ก่อนเด้อ
บ้านเลขที่เพิ่นกับยอดกฐินตรงกันเด้พี่น้องค่ะ แต่ว่ามื้อนี้เลขธูปที่เอามาจุด
ศาลปู่ 2537
ก็คือ
เพิ่นสร้างขึ้น 2537
256 เนาะค่ะเนาะ หรือว่า 9 เอา 256 พะนะพี่น้อง ข่อยคือเว้าผิดพี่น้อง
3503 2537
โอ้ย ย่านมา 06 อยู่เด้อพี่น้องเด้อ บัดทีนี้
206
206 เว้าผิดแม่ว่าหั่น เว้าผิด 206 หรือว่า 209 เนาะค่ะ พี่น้อง มักกะจัด ขัดกะผ่านเด้อพี่น้อง เลขทุกตัวเป็นแค่แนวทางค่ะ